สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองกับแมววันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องเหตุการณ์ปะทะระหว่างไทย-กัมพูชา แล้วก็เหตุการณ์ในครั้งนี้จะบอกว่าหนักกว่า 10 กว่าปีที่แล้ว แล้วก็มาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆที่สอบถามมาหลังบ้านว่าที่บ้านของแม่เป็นยังไงบ้างเนาะเพราะว่าเหตุการณ์รอบนี้คือ หนักกว่า 10 กว่าปีที่แล้วจริงๆแล้วก็อย่าง 10 กว่าปีที่แล้ว ก่อนอื่นเลยแม่ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ผู้ที่สูญเสียทุกคนเนาะเพราะว่าเวลาที่ทหารกล้าคนหนึ่งเสียไปเนาะ เขาก็จะมีญาติพี่น้องมีคนข้างหลังที่รักแล้วก็เป็นห่วงเขาเนาะมันคือผลกระทบแบบวงกว้างจริงๆแล้วก็ มันจะไม่ใช่แค่ฝั่งเราก็คือฝั่งเขาก็แล้วแต่เนาะมันจะเกิดการสูญเสียทั้งสองฝ่ายนั่นเองก็มาเองขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะแล้วก็อย่างเหตุการณ์ครั้งนี้คือหนักกว่า 10 กว่าปีที่แล้วจริงๆแล้วก็ แขมรคือพี่ชายส่งข้อความมาบอกเช้าวันที่ 24 เนาะว่า เขาเริ่มรบกันแล้วนะแล้วก็ส่งรูปส่งคลิปมาเนาะแล้วก็หลังจากนั้นจนถึงวันนี้เงียบหายไม่ยอมตอบข้อความเนาะก็เลย ต้องไปถามลูกพี่ลูกน้องอีกคนว่าที่บ้านเป็นยังไงบ้างเนาะทีนี้ย้อนไป 10 กว่าปีที่แล้วเนาะเพราะว่าเหตุการณ์รอบนี้คือมันหนักกว่า 10 กว่าปีที่แล้วจริงๆเนาะ อย่าง 10 กว่าปีที่แล้วเนาะคือเราสามารถไปถามผู้เฒ่าผู้แก่ได้เนาะว่ารอบนี้มันหนักกว่า 10 กว่าปีที่แล้วจริงๆเพราะว่ารอบนี้เกิดวงกว้างหลากหลายอำเภอหลายจังหวัดด้วยเนาะอย่าง 10 กว่าปีที่แล้วเนาะก็คือแม่ยังอยู่เนาะแล้วก็โทรคุยกันกับแม่เนาะแล้วก็10 กว่าปีที่แล้วอ่ะ LINE ยังไม่มี LINE ยังไม่มาอินเทอร์เน็ตยังไม่ได้จะทั่วถึงขนาดนี้คืออินเทอร์เน็ตยังไม่ค่อยมีอ่ะ สมัยนั้นก็จะโทรคุยกันผ่านเบอร์โทรค่าโทรนี้คือแพงมากๆเนาะแล้วก็ แม่ก็จะบอกว่าเฮ้ยเสียงเขารบกันน่ะมันดังมาถึงหมู่บ้าน แม่เองเฮ้ย มันนึกภาพไม่ออกว่าเฮ้ยมันจะดังมาถึงหมู่บ้านเราได้ยังไงเพราะว่าแม่ก็คือ หมู่บ้านที่แม่อยู่ก็จะเป็นอำเภอเมืองสุรินทร์เนาะทีนี้ เหตุ จุดที่เขาปะทะกันก็คือจะเป็นอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ซึ่งจะเป็นอำเภอที่ติดชายแดนกัมพูชาเนาะทีนี้ เรานึกภาพไม่ออกว่าเสียงเขารบกันน่ะมันจะมาถึงหมู่บ้านได้ยังไงคือไม่เชื่อแม่ในตอนนั้นนะ ได้แต่บอกแม่ว่าเฮ้ยมันมาไม่ถึงเราหรอกอะไรแบบนี้เนาะอันนั้นก็คือ10กว่าปีที่แล้ว แต่หลังจากนั้นก็คือณวันนี้เนาะพอ10กว่าปีผ่านมา ด้วยความที่เทคโนโลยีมันดีขึ้นเนาะ มัน ไม่ว่าจะพวกอาวุธหรืออะไรแบบนี้มันก็พัฒนาดีขึ้นเนาะแล้วก็เราได้เห็นสื่อแม่ก็คือได้เห็นสื่อได้เห็นเหตุการณ์หน้างานจริงๆเฮ้ยก็เลยเชื่อณตอนนี้ <chuckles> รู้สึกผิดว่าณตอนนั้นน่ะ เรายังไม่ปักใจเชื่อแม่ว่าแม่อะได้ยินเสียงจริงไหมหรือจิตตกเนาะแต่ว่าณตอนเนี้ยก็คือ สื่อที่เขาออกคลิปโน่นนี่นั่นมันทำให้เราแบบเชื่อเนาะว่าเฮ้ยเสียง มันมาถึงหมู่บ้านเราจริงๆเนาะแล้วก็ณตอนนี้คือ หลายอำเภอเนาะเอาแค่ที่จังหวัดขแมร์อยู่แล้วกันเนาะชาวบ้านที่อยู่อำเภอกาบเชิงแล้วก็อำเภอปราสาทบางส่วนก็คือเจ้าหน้าที่เนาะเขาก็ประกาศให้เป็นพื้นที่สีแดงที่ให้ย้ายออกจากพื้นที่เนาะ แล้วก็ย้ายไปไหนอำเภอปราสาทอาจจะยังไม่สีแดงทั้งอำเภอหรืออะไรแบบนี้เพราะว่าณตอนนี้ที่อาแมพูดเนาะเพราะว่าเหตุการณ์มันก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะณตอนนี้ก็คือ ชาวบ้านที่อพยพออกจากอำเภอกาบเชิงแล้วก็อำเภอปราสาท เขาก็ ย้ายเข้ามาในอำเภอเมืองเนาะ แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะเตรียมไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของโรงพยาบาลหรือ ให้ไปพักอยู่ตามโรงเรียนอะไรแบบนี้มัน เท่าที่คุยกับลูกพี่ลูกน้องก็คือมันเป็นอะไรที่ไม่มีการเตรียมตัวเนาะมันก็จะเกิดการแบบชุลมุนวุ่นวายอะอย่างแม่เองคือไม่เคยได้อยู่ในเหตุการณ์ที่ว่าได้ยินเสียงสู้รบมาถึงหมู่บ้านจริงๆเนาะแต่ว่าลูกพี่ลูกน้องเขาบอกว่าสมัยเด็กคือเขาได้ยินเสียงมันมาถึงหมู่บ้านเราจริงๆเนาะแล้วก็อย่างหมู่บ้านที่แม่อยู่ก็จะอำเภอเมืองเนาะ ห่างจากตัวเมืองคือกิโลเมตรที่5เนาะแล้วก็จากนั้นก็คือจะเป็นอำเภอปราสาทเนาะแล้วก็เป็นอำเภอกาบเชิง10กว่าปีที่แล้วอะอำเภอกาบเชิงได้รับผลกระทบอำเภอเดียวเนาะ ก็คือคนจากอำเภอกาบเชิงมีการย้ายออกจากพื้นที่แต่รอบนี้มันหนักกว่าเพราะว่าอำเภอปราสาทเนาะเขามีการประกาศให้ย้ายออกจากพื้นที่ด้วยซึ่งถัดจากอำเภอปราสาทก็คือจะเป็นอำเภอเมืองที่แขมอยู่แล้วก็จากอำเภอ หมู่บ้านที่แขมรอยู่ก็คือออกจากตัวเมืองมา 5 กิโลเมตร แล้วก็ ถ้าเลี้ยวขวาเนาะทางที่จะไปอำเภอปราสาทเลี้ยวขวาก็คือจะเป็นตชด.แล้วก็ ลงไปตามคูคลองก็จะเป็นหมู่บ้านของแขมรอยู่ก็ห่างจากอำเภอเมืองประมาณเนาะตีไปที่ประมาณ8 กิโลแค่นั้นเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นผลกระทบที่หมู่บ้านที่แขมรอยู่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ปะทะเนาะในแต่ละครั้งว่าเฮ้ยเสียงอ่ะมันมาถึงหมู่บ้านเราจริงๆแล้วก็ แขมรเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะเพราะว่า ปกติจะ เรียนจบอาชีวะก็ประมาณอายุที่ 18 ปี อันนี้คือช่วงชีวิตที่ได้อยู่ในหมู่บ้านเนาะทีนี้หลังจากที่จบอาชีวะปวช.ก็ไปโคราช 2 ปีเนาะก็คือจบปวส.ที่โคราชจากนั้นก็คือใช้ชีวิตอยู่ที่ กรุงเทพ หมดเลยยาวไปเลยก็ไม่นานเท่าไหร่แต่ว่ามาอยู่ที่อังกฤษนานหน่อยแค่นั้นนานหน่อยก็คือ จนกระทั่ง30กว่าจนกระทั่งณตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษก็ใช้เวลาอยู่ที่บ้านจริงๆก็คร่าวๆตีไปที่18ปี19ปีแค่นั้นก็เหตุการณ์ครั้งนี้เนาะการปะทะกันรอบนี้มันหนักกว่า10 กว่าปีที่แล้วจริงๆแล้วก็พอมองย้อนกลับไปก็รู้สึกแบบ ผิดลึกๆเหมือนกันที่แบบณตอนนั้นไม่เข้าใจหัวอกของแม่เนาะที่แม่บอกว่ากลัวหรืออะไรแบบนี้ ยังนึกภาพไม่ค่อยออกแต่ว่าณตอนนี้ที่เราได้เห็นคลิปเราได้ดูสื่อที่เขาออกมาก็เลยนึกภาพออกมากขึ้นเนาะแล้วก็ขอให้เหตุการณ์ปะทะครั้งนี้เนาะจบสิ้นไวๆแล้วก็ผ่านไปด้วยดีเพราะว่ายิ่งปะทะกันก็เกิดการสูญเสียไม่ว่าจะฝั่งเราก็แล้วแต่ฝั่งเขาก็แล้วแต่เนาะคนที่อยู่ข้างหลัง ทหารที่อยู่ด่านหน้าก็คือ ได้รับผลกระทบกันหมดนะแม่ก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เนาะ อันนี้ก็เลยเอาบรรยากาศดอกทานตะวันมาฝากให้กับเพื่อนๆเพราะว่า เมื่อวานมีแดดออกแม่ถ่ายคลิปเรียบร้อยแล้วแล้วก็หลังจากนี้ผ่านไป ประมาณน่าจะเกือบ2 อาทิตย์เนาะบรรยากาศจะเป็นแบบอึมครึมเนาะแม้ว่าจะเป็น หน้าร้อนฝั่งอังกฤษแล้วก็แม่เองก็สังเกต ใบไม้ของพลัมต้นพลัมเนาะใบไม้เขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะแล้วก็แสดงว่าหน้าหนาวอาจจะมาไวเนาะแล้วก็พลัมก็เริ่มสุกแล้วก็แม่ก็จะ ให้ดูดอกทานตะวันก่อนจากนั้นค่อยพาไปดูคลิปอื่นๆก็คลิปนี้อยากให้ส่งความสดใสให้กับเพื่อนๆทางฝั่งเมืองไทยเพราะว่า เวลาเราไม่ได้อยู่หน้างานจริงๆบางทีเรา อันนี้ต้องออกตัวเนาะแม่เองเลยคือเราไม่ได้อยู่หน้างานจริงๆเวลาที่เราอยากรู้อะไรเราก็คือได้แค่ถามญาติเนาะเราได้แต่ดูสื่อทีนี้ แม่เองจะไม่เข้าข้าง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะเราก็คือเพราะว่าสื่อเดี๋ยวนี้ก็คือเราไม่รู้ว่าอันไหนจริง อันไหนไม่จริงเนาะแม่ก็จะดูสื่อเมืองไทยด้วยดูสื่อเมืองนอกด้วยว่าในมุมมองของคนนอกเนาะต่างประเทศเขามองเหตุการณ์แบบนี้ เขามองเหตุการณ์ครั้งนี้แบบไหนก็ เพื่อนๆก็ถ้าใครที่พอฟัง ภาษาอังกฤษเข้าใจเนาะลองเสพสื่อลองฟังจากสื่อนอกด้วยว่าเฮ้ยเหตุการณ์ครั้งนี้เขามองประเทศไทยแบบไหนแต่ว่าถ้าเหตุการณ์ครั้งนี้จบลงไวเนาะก็จะเป็นผลดีเนาะเป็นผลดีกับเศรษฐกิจเป็นผลดีกับรากหญ้าอย่างเราๆเนาะก็ขอให้ทุกคนเนาะได้ปลอดภัยแล้วก็วันนี้ ขอส่งความสดใสด้วยทานตะวันเอามาฝากให้กับเพื่อนๆมีทั้งหมดน่าจะประมาณ6สายพันธุ์ด้วยกันแล้วก็รอดูคลิป รีวิวดอกทานตะวันที่ฟาร์มหลังบ้านด้วยเนาะไว้พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ บาย